ฝากให้กอดหมอนข้างก็แล้วกันเด้อ มอบให้ทั้งอันเท่าก็เด้อไปสายละเด้อ กอดหมอนข้างตีสางนอนกอดอายสุขใจน้อยที่นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหา ได้ไหมให้ละไง บ่อยากตื่นคือจะมีความสุขหลายที่พ่อตาอาจารย์ยำน้องนี่นอนกอดแต่หมอนต้องแทนกอดแทนตัวอายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายสายเอ้ยสายอยากกอดอายให้อยากกอดอ่อนอยากกอดอายที่อยากกอดอ่อนเฮ้ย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 ฝากให้เพิ่นทุกคนทุกคนก็แล้วกัน ตอนใดน้อยสิบ่แล้วอายสิได้ถ้าได้เอ็นต้องไปแอนแต่แต่อำหอยขันมาอายมือใดเอเชียอ่อนลอยเสียงสะออนโอ้โยว่าโอเคนอ อายเอ้ยอายอยู่ใดอยากให้ถ้าโดน พอทิ้งพอจะเคย ฉันบางอายสุขใจน้องรอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอด โอ้ย เอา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  โอ้ยไปบ่ได้บ่ไป ขึ้นมาไปอยู่เพิ่งสิเด้อ ก่อนใดน้อยสิบ่แล้วอายสิตั้งถ้าได้เอ็นมาไปแองได้แต่หำหอนขันมาอายมือได้เอเชียอ่อนลอยเสียงสะอ่อนโอ้โยโอโอเคนออายอายอายอยู่ไหนอยากให้ถ้าโดน พอสิ้นพอจะเข้าก่อนเอาเลยอ๋อ ขันมาอายสุขใจที่น้องรอทุกคืนนอน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเงินน้ำผู้สาวกันนะ โอ้ยขอบใจผู้สาวนะเวทีขอบใจขอบใจ จ้า ขอบใจผู้สาวคนงามก็แล้วกันเด้อ เออ ขอเสียงเด้อขอเสียงเด้อ อ่าพี่น้อง ก่อนอื่นเนาะผู้ข่าวเลยก็ขอกราบสุขสบายดีพี่น้องบอกเรื่องแบบกันซาชาวเมืองพนทองของเราเบิดสุขุทุกคนเนาะมื่อนี้มาเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้องมา มากหน้าหลายตาเนาะขอมาขอบใจเด้อแห่งใจแห่งใจพี่น้องเบิดสุขุทุกคนมื่อนี้เนาะ ขอมาขอบใจที่เอาทั้งทีมงานบ่าววันใจแก้วสีมาหับใส่มื่อนี้ถือว่าบุญหลายสายยาวมาพอดาพอดาเนาะมีการมีงานติดต่อใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรเพิ่นติดเบอร์เจอ มีอยู่บ่ล่ะ อ่ะฝากไว้ก็แล้วกันผิดพลาดบ่ได้ก็ขออโหสิน้ำพี่น้องบ้านเฮาหลายๆเนาะบ่ว่าจะเป็นทั้งเวทีเวทีบ่ว่าจะเป็นทั้งสาวแดนเซอร์ โอ้ ยตั้งแต่เอื่อยข่อยกำลังเห็นหน้าเห็นตา ขอบใจด้วยเลยเด้อ มาโอ้ยเจ๊หน่อยพยุสายหน่อยพยุสาย คือบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะเอื่อยพยุสาย โอ้ยได้ได้ได้ คือสิมาหลายเดี๋ยวน้องมันนี่พี่น้องพ้นทองขอเสียงพี่น้องบ้านพ้นทองเนี่ย พี่น้องรับสิบสองเนี่ย เอาคือมีแต่บอลเดียว พี่น้องมันไม่ใส่กันพี่น้องมันไม่ใส่กันขอมาเลยนู้น ป้า พี่น้องบ้านน้องผือด้วยกันบ้านน้องผืออยู่ใส่ ป้า เลย เนาะบอลจะเป็นบ้านไหนเมืองไหนกันฮักแพ้กันคือเก่าเพื่อมาพิเศษสุนอฝากไว้ในหัวอกใจของพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆแล้วกันเออเอาฝากไว้แล้วกัน ขอลองให้สถานะหมอลำได้ไหมเด้อ ตั้งหลังเวที ขอสถานะหมอลำฝากให้ก็แล้วกันทั้ง เอาเท่าไปเพื่อเดินทางมาจากปันตุงบันตุงใต้เพื่อมามาดิมากหลายสถานะหมอลำเป็นหมอลำหมอลำมันก็ต้องเต้นกินล่ำกินไปจนพ่อแห่ผู้พกาน เอ้ยพ่อแห่พ่อพ่อ สู้ไปเพื่อมาสู้เพื่อชีวิตเพื่อ เป็นหมอลำหมอลำกันจังสีแล้วเนาะพี่น้องเนาะอดอยู่อดนอนเพื่อมา จะได้กระตูตายมาดิเพื่อมา สาวหมอลำเหมือนคนมีคำตามมา มีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าดีในยามก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไปกับไม่ ดิ้นรนลำบากยากไร นั่งไปนอนไป กับรถหมอ หาเพลงใหม่แล้วเชียวเลย เฮ้ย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  เมียไอ้รักบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นศิลปิน ศักดิ์ศรีใจอ่ำอ่ำมินคนทักษิณผู้มีค่า พอ ให้ผิดให้เหงา อกอังเอา ว่าใจเด้ นองสายตามันนอกขาดหัวลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตใน วัน เฮ้ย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  เมื่อได้โซ่ขับผ่านสักหาจางไปได้พ มี ได้ยืนอยู่บนเวทีนำใจดนตรีส่งเสียงภาคไทย บาวัดกำเกินเห็นทนายอื่นบัญชีลบผ่านความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านผ่านซอกหัวใจ สถานะหมอลำมันก็พอสำนี อ้าว ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวที แต่เกิดจะยืนเกิดผู้ใจ ใต้ทางคือมองอาศัยหลบมุมพักใจตามไปยิ้มส่งแฟน หากว่าขาดกระบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยให้ดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงเพลง ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากย้อนสิ่งแดง มือใดหัวใจอูกันแท้ จำกลอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย เฮ้ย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  อ่าขอบใจทั้งรถไฟเนาะ ขอบใจทั้งรถไฟผู้ที่บอกเพื่อน ขอบใจหลายๆ สถานะหมอลำมันก็พอสมี ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีมาตีแต่คือจะยืนเกือบมือใจ ใต้ห่างคือมองอาศัย หลบมุมพักใจตอนไปยิ้มส่งแฟน หากว่าขาดอาบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยให้ดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงเพลง ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากย้อนสิ่งแดงเมื่อใดหัวใจอูกันแทนจำกลอนบ่แม่นบ่ต้องขออภัย เฮ้ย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  เอาเงินน้ำเพิ่นเลยนะเอาเงินน้ำเพิ่นเลย อาจารย์เลยลงมาขวาเบาแล้วกันนาทีนะ